วันนี้มีงานติดตั้งตัวหน้าบานกับตัวเครื่อง dishwasher นะครับ โดยขั้นแรกเนี่ยให้เราเอาตัวฮุกใส่ลงไปในช่องของมันนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ทำการวัดระยะจากซ้ายขวาถึงตัวฮุกนะครับ แล้วจากนั้นเราก็วัดระยะความสูงจากด้านล่างของตัวตู้ถึงตัวความสูงของฮุกนะครับ เพื่อที่เราจะนำไป mark ตำแหน่งบนหน้าบานอีกทีนะครับ พอได้ระยะแล้วเราก็เอามา mark ตำแหน่งที่ตัวหน้าบานนะครับ เพื่อที่จะล็อกตัวฮุกเข้ากับตัวหน้าบานนะครับ แล้วก็วัดระยะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของตัวข้างบนด้วยนะครับ ข้างบนมันจะเป็นตัว bracket เหล็กนะครับ แล้วก็ mark ตำแหน่งไว้นะครับ พอได้ตำแหน่งแล้วเราก็ใช้สกรู 16 มิลนะครับ ยึดตัวฮุกเข้ากับตัวหน้าบานนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ตัว bracket เหล็กนะครับ พอเรายึดเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำหน้าบานเข้ามาติดตั้งกับที่ตัว dishwasher นะครับ เริ่มแรกก็เอาตัวฮุกสีดำด้านล่างนะครับ ใส่เข้าไปในช่องก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็ดันตัวด้านบนของ panel นะครับ เข้าไปให้แนบชิดกับตัวฝาหน้าของตัว dishwasher นะครับ ซึ่งตัวทีนี้ตัว bracket ก็จะเข้าไปในร่องพอดีนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ไขควงหรือ impact driver นะครับ ขันตัวน็อตนะครับที่อยู่สองฝั่งซ้ายขวานะครับ เพื่อที่จะล็อกตัว bracket กับหน้าบานเข้าด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งตัวหน้าบานกับ dishwasher นะครับ